คุณโยม ถ้าไม่เคยตักข้าวให้พ่อแม่ได้กินเนี่ย ไม่ต้องใส่บาตรโยม ถ้าเสื้อผ้าพ่อแม่ยังขาด ไม่ต้องมาถวายผ้าไตรจีวร มันไม่ได้บุญคุณโยม ถึงว่าได้ก็ได้น้อย พระอรหันต์อยู่ในบ้าน โยมยังมองข้าม แล้วจะแสวงหาอะไรกับพระภิกษุธรรมดาธรรมดาที่นี่ ดูท่านให้ดีกว่าที่ท่านดูแลเรา เมื่อเยาว์วัย ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนพระคุณของท่านได้เลย ดังนั้นถ้าพระในบ้านยังไม่อิ่ม อย่าเพิ่งคิดใส่บาตรคุณโยม เวลาที่เราสุขเราคิดถึงแฟน เวลาที่เรากินของอร่อยๆเราคิดถึงเพื่อน เวลาที่เราอยากไปเที่ยวเราคิดถึงครอบครัวเรา เรากำลังหลงลืมใครบางคนคุณโยม ที่ส่งเสริมเคี่ยวเข็ญและก็ผลักดัน เป็นกำลังสำคัญที่ส่งให้เรามาถึงจุดที่เรายืนอยู่หรือเปล่า พ่อแม่แก่เฒ่าลงทุกวันคุณโยม หูตาฝ้าฟาง ดูแลกายท่าน อย่าลืมดูแลใจของท่านด้วย ดูแลท่านในยามที่มีโอกาสคุณโยม ดีกว่าดูแลท่านในยามที่ท่านอยู่ในโลงเย็น ท่านไม่สามารถที่จะอภัยให้เราได้ ท่านไม่สามารถที่จะบอกรักเราได้ ท่านไม่สามารถที่จะอโหสิกรรมให้เราได้ เวลาเหลือน้อยคุณโยม กตัญญูให้มากๆนะ กตัญญูเมื่อมีโอกาสที่จะสามารถแสดงความกตัญญูในขณะที่พ่อแม่ยังมีลมหายใจ เจริญพร